สวัสดีครับคุณผู้ชม ผม NAE THACHAKORn คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีดูที่เก็บถาวรห้องแชท Messenger ของเพื่อน พร้อมวิธีกู้คืน อันดับแรกเข้าไปที่แอป Messenger แล้วทำการนะครับ เก็บถาวรในส่วนของห้องแชทนะเพื่อนที่ชื่อ THACHAKORN นะครับ ก่อนอื่นเราเข้าไปดูในส่วนของข้อความที่อยู่ด้านในก่อนนะครับ อ่ามันก็จะมีข้อความแล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์ต่างๆนั่นเองนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ โอเค เสร็จแล้ว back กลับ หลังจากนั้นทำการแตะค้างไว้ที่ห้องแชทของเพื่อนที่ชื่อชัตกรเอ่อ THACHAKORN นะครับ แตะค้างมาเลยจึ๊บ อ่า มันจะมี pop-up เด้งขึ้นมา แล้วแตะไปที่เก็บถาวรตรงนี้ ปึ๊บ เนี่ยตอนนี้ก็ห้องแชทของเพื่อนก็หายไปแล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ตอนนี้เราทำการเราทำการเก็บถาวรนะครับสำหรับห้องแชทของเพื่อนที่ชื่อ THACHAKORN แล้ว คราวนี้เราจะไปดูว่ามันไปอยู่ตรงไหน แล้วจะทำการกู้คืนได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเราก็ back ออกไปเลย หลังจากนั้นไปที่ Google Chrome แล้วพิมพ์คำว่า facebook dot com F A C E B O O K แล้วก็ .com นะฮะ หลังจากนั้นกดคำว่าไป เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ เราก็ใส่ username รวมไปถึงรหัสผ่านได้เลยนะครับคุณผู้ชม โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่ในส่วนของ username แล้วก็รหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะต่อไปก็แตะเข้าสู่ระบบตรงนี้เลยครับผม แตะเข้าไปปึ๊บ หลังจากที่เราแตะในส่วนของเข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะเด้งมาที่แอป Facebook อ่ามันจะเด้งมาที่แอป Facebook เลยนะครับคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมทำการนะครับ เลือกเมนู สาม จุดตรงนี้ก่อนนะครับ ที่อยู่ด้านบนขวามือ แตะเข้าไปปึ๊บ หลังจากนั้นตรงนี้ครับ เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ เราก็แตะตรงสี่เหลี่ยม เพื่อให้หน้าจอเปลี่ยนเป็นหน้าจอแบบคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ แตะเข้าไปปึ๊บ นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะหน้าจอคล้ายกับเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นเอง ต่อไปนะครับ ให้คุณผู้ชมมาแตะตรงนี้ Messenger นะฮะ ไอ้รูปสัญลักษณ์ Messenger ตรงนี้นะครับผม ข้อความ Messenger เนาะ แล้วก็ขยายนิดนึงคุณผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นเล็กไปนะครับ ขยายใช้นิ้วแหวกนะครับ จีบนิ้วแล้วก็แหวก นี่นะครับ ขยาย แล้วก็แตะเข้าไปที่สัญลักษณ์ Messenger เลยปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับใช้นิ้วจีบหุบลงนะครับ เพื่อให้เห็นหน้าจอเต็มๆก่อนนะครับ ว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเนาะ นะครับ ย่อลงย่อลง อ่า พอย่อลงแล้วปุ๊บหน้าตาจะเป็นแบบนี้ ต่อไปให้คุณผู้ชมมาดูตรงนี้ครับ นี่ครับ กลุ่มกลุ่มข้อความตรงนี้นะครับใช้นิ้วแหวกขยายนะ ให้ดูชัดๆ นี่ครับ หลังจากนั้นให้คุณให้คุณผู้ชมนี่ครับ ดูตรงนี้เลย ดูข้อความที่เก็บถาวร นี่ ตรงนี้เราแตะเข้าไป ปึ๊บ นี่นะครับพอเราแตะปุ๊บก็จะมีห้องแชทของเพื่อนที่ชื่อ THACHAKORN ปรากฏขึ้นนะครับที่เราทำการเก็บถาวรเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเดี๋ยวผมนะครับหุบก่อนให้ดูในส่วนของภาพรวมก่อนครับว่าจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับอ่าต่อไปก็ขยายไปดูในส่วนของห้องแชทเพื่อนนะครับ ที่ชื่อ THACHAKORN อ่านะครับหลังจากนั้นก็แตะเข้าไปเลยที่ห้องแชทเพื่อนปึ๊บ นี่ครับก็จะเป็นลักษณะนะครับในส่วนของข้อความต่างๆรวมถึงสติกเกอร์ต่างๆนั่นเองนะครับก็คือในห้องแชทของเพื่อนเรานั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะภาพภาพรวมจะเป็นแบบนี้เนาะ ต่อไปให้คุณผู้ชมมาดูตรงนี้ด้านบนขวามือนะครับเนี่ยอยู่ขวามือตรงนี้อ่ะขยาย ใช้นิ้วจีบแล้วขยายแหวกเข้าไปนะครับแหวกเข้าไป นี่จะดูขวามือสุดจะเป็นลักษณะ สี่เหลี่ยมแล้วก็มีลูกศรชี้ไปด้านขวานะครับนะให้เราแตะเข้าไปเลยนะครับเพื่อทำทำการกู้คืนในส่วนของห้องแชท Messenger ของเพื่อนนะครับให้กลับไปที่เดิมนั่นเองเราแตะเข้าไปปุ๊บ หลังจากนั้นมาแตะตรงนี้ครับนี่ฮะเลิกเก็บถาวรแตะเลยตรงวงกลมปุ๊บ นี่ครับจะเห็นว่านะฮะเดี๋ยวหุบลงหุบลงอ่ะจะเห็นว่าห้องแชทของเพื่อนได้หายไปแล้ว นะครับหายไปแล้วโอเค อันดับต่อไปกดปุ่ม Home ออกไปเลยครับออกจากหน้าจอนี้ แล้วไปที่แอป Messenger อ่านะครับตรงนี้นะครับแตะเข้าไป ปุ๊บ นี่ครับจะเห็นว่านะครับในส่วนของ ห้องแชท Messenger ของเพื่อนที่ชื่อ THACHAKORN จะกลับมาที่เดิมแล้วนะครับแตะเข้าไปในส่วนของข้อความและสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่เหมือนเดิมไหมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม ในส่วนนี้นะครับอ่า และนี่ก็คือวิธีดูที่เก็บถาวรห้องแชท Messenger ของเพื่อนพร้อมกับวิธีกู้คืนนั่นเองนะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ